ครับผมสวัสดีครับ ลูกเสือและเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ผู้กำกับ จะพานักเรียน และก็จะสอนนักเรียน ให้รู้จักการเพาะถั่วงอกโดยการใช้ขวดน้ำ และวัสดุเหลือใช้ มาใช้ ในชีวิตประจำวันได้ ทีนี้มาดูขั้นตอนว่าเป็นอย่างไรครับ
สติกนะครับ
ก็เขาจะบอกว่านะ
ขวดน้ำพลาสติกนะครับที่เราใช้แล้วนะครับ
ดูไปด้วยนะเขาจะบอกว่า
ก็มีประโยชน์นะครับนำมา
ในลักษณะนี้ก็คือให้นักเรียน
เพาะถั่วงอกไปกินได้นะครับ
ได้ใช้ขวดน้ำที่อยู่ที่บ้าน
เพียงแค่ 3 วันนะครับเราก็สามารถ
หลังจากที่
ได้กินเลยนะครับ
เช่นยกตัวอย่างเช่นเขา
ถั่วงอกที่ผม
นะ
ใช้เพาะนะครับก็
แถมปั๊มน้ำมันมาแล้วก็หรือว่ากินหมดแล้วใช้ยี่ห้อนี้เลยไร่ทิพย์
นี่ครับ ตา ยี่ห้อนี้ครับ
นะครับของไร่ทิพย์เลยนะครับนี่แบบนี้
เพราะว่ายี่ห้อนี้นะครับ มีความสะอาดนะครับที่เขาเอาไป
ของไร่ทิพย์เลยก็จะเห็น
ต้มถั่วเขียวขายนะครับ
ในลักษณะที่ว่า สามารถนำมา
ถ้าไปซื้อตามร้านเกษตรมันจะเป็น ถั่วเขียวสำหรับ
ใช้ได้ดีและเพาะได้ดีนะครับในลักษณะนี้
ปลูกนะครับ
หลังจากนั้นแล้ว
ผมก็
เราก็นำเมล็ดอะไรต่าง
นี่นะครับ
ๆมาใส่ในกระมัง
แช่น้ำทิ้งไว้1 คืนนะครับให้
แบบนี้นะครับนะใส่กระมังแบบนี้
เม็ดถั่วงอกนะครับมันแตกแบบนี้ครับ
แช่ไว้ ทั้งหมด1คืน
นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ
นะครับ1 คืน แช่ไว้ทั้งหมด1คืน แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย
ขวดที่ใช้ทำนะครับก็จะทำการ
ลูกเสือเนตรนารีก็ นำ
เจาะรูนะครับ
ไฟหรือ
การเจาะรูนะครับ ก็ใช้เหล็กแหลมนะครับ
กรรไกร
หรือว่า
หรือสว่านไฟฟ้านะอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยหรืออาจจะทำเองก็ได้
เหล็กลมไฟนะครับ สามารถเจาะได้นะครับ แบบนี้นะครับ
ฉะนั้นแล้วก็
เจาะด้านข้างนะครับด้านข้างที่เราจะ
ให้ทำไมครับให้ เจาะรูให้หมดเลย
ไปนอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งขวดไว้นะครับ
ทั้ง
เราก็ไม่ต้องเจาะด้านข้างนะครับเจาะแต่
รอบขวดเลยทั้งก้นขวด
ก้นขวดพอแต่วันนี้ผมจะนอนพื้นไปนะครับ
ข้างขวดต่างๆเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกฉะนั้นการปลูกพืชเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งคือน้ำและอากาศ
ก็นำเมล็ดถั่วงอกครับกรอกไปเลย
และก็ดิน แต่ตอนนี้เราไม่ใช้ดิน นะเสร็จหลังจากนั้นแล้วปุ๊บเราก็ นำ เมล็ดถั่วเขียวนะครับที่เพาะแล้ว1คืนเนี่ยมาใส่ขวดครับแบบนี้ ตามตัวอย่างนะครับนี่เราได้เชิญวิทยากรจากในช่องของ YouTube ได้ขออนุญาต ท่านได้มาเป็นวิทยากรเพื่อการศึกษา
นี่นะครับ ถ้าขวดน้อยนะครับผมก็จะ
เนี่ยใส่ประมาณ 3-5 เซนนะครับในขวดกลาง
กรอกลงไปแค่นี้พอนะครับ
นะขวดขนาดกลางหรือขวดเล็ก
ประมาณ 1 นิ้วนะครับ
นะครับ 3เซนเท่านั้น
หรือประมาณ3 เซนนะครับ
ก็คือประมาณนี้ครับนะไม้บรรทัดมาวัดปุ๊บก็ประมาณกะคร่าวๆก็3เซนก็ประมาณ1นิ้ว นะครับ1นิ้วเนี่ยแค่นี้นะครับแล้วก็กรอกลงไป กรอกลงไปทำแบบนี้ กรอกลงไปครับกรอกลงไปเลย ใช้มือของนักเรียนที่สะอาดแล้วนะครับกรอกลงไป นะให้เรียบร้อยกรอกลงไปลักษณะนี้ โดยการเอียงข้างนะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยรูเราจะไม่มีขยะขนาดใหญ่มากนะครับงั้นเม
ส่วนขวดใหญ่นะครับ ก็ใส่เท่ากันนะครับประมาณ3 เซนนะค็รับ
ล็ดถั่วเขียวหรือถั่วงอกของเราจะหลุดออกหมด ก เจาะรูแบบนี้ใช้เหล็กแหลมนะครับเหล็กแหลมประมาณนี้
ถ้าใส่เยอะไปนะครับเดี๋ยวเวลาถั่วเขา
นะครับลนไฟ
แตกงอกออกมานะครับมันจะแน่นแออัดเกินไปนะครับ
พอลนไฟปุ๊บเราก็จิ้ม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 เป็นรู
จะทำให้ต้นถั่วงอกของเราออกมา
เราใช้กรรไกรทิ่มอะไรต่างๆพวกนี้มันจะไม่ทะลุ
ต้นลีบนะครับ ไม่ใหญ่โตไม่สมบูรณ์นะครับ
หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ทำไมครับ ใส่อีกขวดหนึ่งถ้าเป็นขวดเล็กแบบนี้
นี่นะครับก็ใส่ ประมาณนี้นะครับ
นะประมาณนี้เห็นไหมครับทุกขวดเลยเราทำทั้งหมด5 ขวดถ้าขวดใหญ่ก็
ขวดใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณสัก8 เซน
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำไปล้างน้ำ
แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็นำไปล้างน้ำครับต้องล้างน้ำนะครับใช้สายยางแบบนี้
นี่นะครับเราก็นำมาล้างน้ำนะครับแบบนี้นะครับเปิดน้ำลงไปเบาๆนะครับ
เทเข้าไปนะครับเห็นไหมสังเกตน้ำจะออกที่ก้นขวดกับด้านข้าง
แค่นี้นะครับ
นะครับก้นขวดกับด้านข้างลักษณะนี้ ก้นขวดกับด้านข้างลักษณะนี้ ให้น้ำไหลลงข้างล่างนะครับสังเกตว่าเมล็ดถั่วเขียวจะไม่ออกเลย นะฉะนั้นรูจะเจาะใหญ่นะฮะไม่งั้นเมล็ดถั่วเขียวก็ไปกับน้ำหมด
เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำเขา
ล้างเพื่อทำความสะอาดมันจะมีคราบแป้ง
หยดจนหมดนะครับ
เพราะมันเป็นเมล็ดถั่วนะครับถั่วพวกนี้ จะมีคราบแป้งไม่งั้นถ้าเราไม่ทำ3 วันนี้เน่าเลยครับจะไม่เป็นถั่วงอกครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไปอยู่ใน
นี่นะครับ แล้วผมจะ หา
ภาชนะทึบแสงครับ
กล่องนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีกล่องนะครับก็ใช้เป็น
ทึบแสงให้นอนตะแคงแบบนี้เราก็เขย่าขวดครับ
ถุงดำนะครับ
เราเขย่าขวด
หรือว่า
เราเขย่าขวดอีกครับ
หม้อนะครับ
เกลี่ยเหมือนเราหว่านเมล็ดพืชบนพื้นดิน
ก็ได้นะครับ คว่ำรูที่เราเจาะนะครับ ลงด้านล่างนะครับ
แบบนี้ครับ เห็นไหมครับแล้วก็นอนไว้อาจจะนะใช้ถัง นะครับหรือกล่องกระดาษนะครับได้หมด นะ ถ้าไม่มีก็ใช้วางกับพื้นแล้วเอาผ้าคลุมก็ได้ แต่มันก็จะเลอะเทอะบ้านเรานะครับเพราะนั้น ให้ลูกเสือเนตรนารีหากล่องแต่ถ้าเกิดเราไปค่ายพักแรมเนี่ยนะเราก็ใช้ผ้าคลุมเอาวางกับพื้นเราใช้ผ้าคลุมเอานะแล้วเราไปเข้าค่ายแล้วก็ปิดไว้
ฝามาปิด
แล้วรุ่งขึ้นเช้าเรามาเปิดดูครับว่ามีอะไรบ้างครับตอนเช้าเราทิ้งไว้1 คืน หลังจากทิ้งไว้ 1 คืนแล้วปุ๊บเนี่ย
ถั่วงอกนะครับเขาชอบที่มืดนะครับ เขาไม่ชอบแสงสว่างนะครับ
นะเพราะว่าอะไรครับเมล็ดพันธุ์พวกนี้นะครับถั่วพวกนี้จะไม่ชอบใช้แสงแดด
เราก็รดน้ำแบบเมื่อกี้นะครับทุก เช้าเย็นนะครับ ภายใน3วันนะครับ
เราเพาะ ไม่เราจะไม่ใช้แสงแดดเลยครับเนี่ยพอ1 วันผ่านมาปุ๊บเห็นไหมครับออกมา1
นี่นะครับถั่วงอก
เซนแล้ว
หลังจาก
ถึง2 เซนแล้วยาวออกมานะครับสังเกตได้นี่วันที่ 1
1 วันนะครับ ก็โตได้ขนาดนี้แล้วนะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเราต้องทำความสะอาดครับ
เราก็
ไม่งั้นจะเหม็นเน่าครับเราจะทานไม่ได้นะเราต้องเอาน้ำอะไรครับ
นำมา ล้างน้ำนะครับ ใส่น้ำเข้าไป
เข้าไปทำความสะอาดแบบนี้ล้าง เอาคราบอะไรต่างๆออกเดี๋ยวมีโฆษณาขั้นนะครับแป๊บหนึ่ง
ไลน์แมนแล้วรวยยังไงเดี๋ยวผมบอกให้ฟัง รวยที่
ไปปุ๊บเนี่ยนะเราก็ล้างออกแบบนี้นะครับล้าง นะครับล้างออกลักษณะนี้ ล้างออกนี้แบบนี้นะครับ เราล้างออกเลยครับล้างออก ล้างออกแบบนี้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้กำกับก็จะถ้าไปค่ายปุ๊บเนี่ยเรามันก็ส่วนใหญ่ก็จะมีก๊อกน้ำเดี๋ยวนี้เป็นค่ายสำเร็จ นั้นลูกเสือเนตรนารีก็อ้าวมอบหมายให้ นะครับรองหัวหน้าหมู่ หรือสมาชิกในหมู่ ฝ่ายพลาธิการไป
นี่นะครับเราก็
ล้าง ถั่วงอกเพื่อมาประกอบอาหารหรือว่าในวันที่2มาดูดิเป็นอย่างไรเราเช็คซิ
ทำแบบนี้เช้าเย็นเหมือนเดิมครับ
เช็คซิแล้วก็หลังจากล้างเสร็จแล้ว ลูกเสือเนตรนารีก็ต้องทำไมปิดขวดให้เรียบร้อย นะครับพอประมาณไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยว เพราะว่า นะโดยเฉพาะเนตรนารีนะมือไม้ยังไม่ของแข็งแรงเท่าไหร่ในชั้นป.4 นะครับปิดเบาๆ แล้วก็วางเรียงไว้ที่เดิม ลูกเสือเห็นไหมเนตรนารีเห็นนะทำแบบนี้ทำเองที่บ้านได้ไม่ต้องให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้ครับ นี่ทำเองเพราะว่ามันง่ายมากเลย นักเรียนชั้นป.1 ก็ทำได้นะครับเพาะถั่วงอกไว้กินเอง
ก็นี่ครับล้างแล้วก็
นะครับ ตามกระแสพระราชดำรัสรัชกาลที่ 9 นะครับเศรษฐกิจพอเพียง
เก็บปิดฝาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมา
ช่วยให้ครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่ายและมีรายได้
ดูกันอีกทีนะครับพรุ่งนี้ วันที่2นะครับ
นะครับเราสามารถไปขายข้างบ้านได้2 บาทซื้อไหมครับ3 บาทซื้อไหมครับ นะครับถั่วถุงหนึ่ง20 บาทเพาะได้กินทั้งหมู่บ้าน
วันนี้ก็วันที่ 2แล้วนะครับ
วันที่2ผ่านไปเปิดดูวันที่2โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะครับขอบคุณวิทยากรมากเลยที่ทำคลิปนี้ให้
นี่นะครับ 2วันนะครับต้น
เยาวชนของประเทศไทยได้รู้จักประหยัด
ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับ
ได้มี ถั่วงอกได้รับประทานในครัวเรือนนะครับอันนี้ก็มาเผยแพร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะรับประทานได้แล้ว
ผู้กำกับเองนะครับของโรงเรียนผ้าไทยก็นะครับได้ช่วยกันให้นักเรียนได้มาได้รับความรู้ลักษณะนี้
ก็ทำเหมือนเดิมครับใส่น้ำทำความสะอาด
นะครับนี่ก็จะเอาน้ำ นะครับช่วย นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบบนี้
ก็ทำเหมือนเดิมครับใส่น้ำ
เห็นไหมครับ นี่เอาล
เขามีความชุ่มฉ่ำนะครับ
ดลงไปล้างลงไปล้างไปไม่ต้องเขย่านะครับให้น้ำผ่านเฉยๆนะครับแล้วก็ปิดขวดไว้นี่ล้างตั้งไว้ปุ๊บทำให้ครบหมดเลยทั้งหมด 5 ขวด
เดี๋ยวมารอรับชมกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ
ให้น้ำเสด็จเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็มาวางเรียง
นี่นะครับถั่วงอก
นะครับ3 วันมาเปิดครับ
3 วันนะครับ
นี่ งอกเต็มขวดเลยเห็นไหมครับ
จะงอกเต็มขวดขนาดนี้แล้วนะครับ
เราจะเอาไปขายทั้งขวดก็ได้นะ อ้าวช่วยซื้อหน่อย5 ขวดไปเปิดเอาเองนะ
เอาจริงๆก็ไม่ถึง 3วันนะครับแค
หลังจากนั้นเห็นไหมครับก็ออกงอกเต็มหมดเลย
่ ประมาณ 60 ชั่วโมงนะครับ
นะครับอาจจะต้นมันอาจจะไม่สวย
เวลาในการเพาะ
อะไรต่างๆเดี๋ยวเราก็จะล้างเอาเปลือกออกนะเดี๋ยวไปดูขั้นตอน
ถั่วงอกนะครับ 60 ชั่วโมงนะครับ
ว่าต้องเอาออกจากขวดอย่างไร
ก็จะได้ถั่วงอกไว้กินนะครับเต็มขวดแบบนี้เลยครับ
นะครับวิทยากรผู้นี้ก็ใช้นะครับกรรไกรเข้าตัดตรงกลางเลยนะครับหรือเรามีมีดคัตเตอร์ก็ค่อยๆตัดนะครับระวังมือด้วยแต่ถ้าชั้นป.4 แนะนำให้ใช้กรรไกร
เราสามารถปลูกถั่วงอกใส่ขวดนะครับไว้กินได้เองนะครับ
นะครับเดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับ
ง่ายๆนะครับ
ถ้าบาดมือเราก็ใช้วิชาปฐมพยาบาลเข้าช่วย
ไม่ต้องออกตลาดซื้อนะครับผม
นะแต่ระมัดระวังที่ดีที่สุดเลยล่ะเดี๋ยวเรามาดู
วิธีการผ่าให้ดูนะครับ ต้นถั่วงอก
นะครับก็ใช้กรรไกรตัดแบบนี้นะครับ
อาจจะไม่ อวบสวยเท่าตลาดนะครับ
นะบีบขวดไปปุ๊บ
เพราะว่า
ถ้าบีบไม่ได้ปุ๊บก็เปิดฝานิดนึงให้อากาศออก
ตอนนี้เราเพาะในขวดพลาสติกนะครับ มันเป็นสิ่งที่จำกัดนะครับ
บีบแล้วก็ตัดตรงกลางเลย ตัดตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราเทใส่กะละมังลองดูซิ1ขวดเกือบเต็มกะละมังนะ
เราจะไม่เห็นว่ามันเป็นฝรั่ง มันก็กินได้ครับ
อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับแล้วดูมาลุ้นกัน ก็ตัดแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็เท แยกขวดออกไปลักษณะนี้ นะครับแยกขวดออกมาเนี่ยนะเขย่าแม่แน่นมากเลย อันนี้3วันนะครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับถั่วงอก10 บาทเดี๋ยวนี้ตลาดให้นิดเดียว เนี่ยเราทำกินเองเราไม่ต้องใช้สารเคมีเราไม่ต้องใช้สิ่งที่มันฟอกให้ขาวอันนี้โดยธรรมชาติเราเพาะกินเอง เห็นไหมครับเกือบเต็มกะละมัง
นี่นะครับ
อันนี้คนเดียวก็กินไม่หมดนะใส่หมูไป5
เราก็นำ
บาท
ไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับนำเอาเปลือกนี้ออกนะครับเราก็สามารถนำไปทำเป็น
นะครับแล้วก็เม็ดถั่วงอกนี่ถูกมากเลยเม็ดถั่วเขียวเนี่ย เราก็ไปล้างเอาเปลือกที่หุ้มห่อออก
อาหารนะครับ รับประทานได้แล้วนะครับ
เราก็ไปล้างเอาน้ำใส่ในถังน้ำให้เต็มเลยแล้วก็เอาถั่วงอกลงไป
สำหรับคลิปนี้นะครับ
นะ
ก็มีเท่านี้นะครับวิธีการ
3 วันเราก็จะได้ถั่วงอกกิน
เพาะถั่วงอกง่ายๆนะครับในขวดพลาสติกนะครับ
นะครับอย่างมีประโยชน์นะ ฉะนั้นนักเรียนก็ลองฝึกปฏิบัติตาม
เพื่อนๆก็ลองนำไป ทำตามดูนะครับแค่
นะครับฝึกปฏิบัติตามด้วยว่า
3 วันนะครับก็มีถั่วงอกไว้รับประทานแล้วนะครับ
ในการทำถั่วงอกนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ให้ ลูกเสือและเนตรนารีนะครับไปปฏิบัติ ตามคลิปที่ ผู้กำกับได้ อบรมให้นะให้อบรมให้ วันนี้ก็ขอ จบการบรรยายและการเรียนวิชาการดำรงชีพหรือการเพาะถั่วงอกใน ลูกเสือและเนตรนารีของชั้นประถมศึกษาเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคน